สวัสดีค่ะ พบกับปายที่หมอแว่นตาสาขาพุทธมณฑลสาย ห้า วันนี้ปายมี ห้า วิธีเตรียมตัวก่อนวัดสายตา เพื่อผลลัพธ์ที่ถูกต้องและแม่นยำมาฝาก หนึ่ง ก่อนที่เราจะตรวจวัดสายตา เราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะถ้าเรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือร่างกายอ่อนล้า เวลาที่ตรวจวัดสายตาจะทำให้เราอ่านชาร์ตวัดสายตาได้ไม่เต็มที่ สอง ถ้าคุณใช้คอนแทคเลนส์อยู่แล้ว จะต้องถอดพักคอนแทคเลนส์อย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพราะคอนแทคเลนส์จะกดทับกระจกตา ทำให้เวลาวัดสายตาออกมาเพี้ยนได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องถอดพักคอนแทคเลนส์อย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อให้กระจกตาคืนรูปก่อน สาม ถ้ามีประวัติค่าสายตา หรือเคยใส่แว่น หรือใช้คอนแทคเลนส์อยู่แล้ว ให้นำประวัติสายตาเดิมมาด้วย เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้วินิจฉัยค่าสายตาที่ถูกต้องและแม่นยำ สี่ ถ้ามีโรคประจำตัวควรแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นความดันหรือเบาหวาน ถ้าเป็นความดันวันนี้ความดันขึ้น วัดสายตาก็จะเป็นอีกค่าสายตาหนึ่ง พอความดันลงก็จะเป็นอีกค่าสายตาหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าลืมแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้งนะคะ ห้า สุดท้ายเลย ถ้ามีประวัติการรักษาตา หรือเคยผ่าต้อ หรือทำเลสิก ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ หรือขออนุญาตจากแพทย์ที่รักษาดวงตาว่าสามารถตรวจวัดสายตาได้แล้ว โอเค เพียง ห้า ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ก่อนที่จะมาตรวจวัดสายตา ทำตาม ห้า ข้อนี้ง่ายๆเลย คุณก็จะได้ค่าสายตาที่ถูกต้องและแม่นยำ เวลาที่ตัดแว่นหรือใส่คอนแทคเลนส์จะได้ค่าสายตาที่ถูกต้องและแม่นยำ ใส่แว่นได้สบายตานะคะ หรือถ้ามีปัญหาด้านสายตาอยากตรวจสุขภาพตา สามารถ walk in เข้ามาได้เลยที่หมอแว่นตาสาขาพุทธมณฑลสาย ห้า ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง